ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ดีที่สุดก็คือเมื่อมีคดีแล้วก็ต้องดำเนินคดี ต้องเอามีดเสียบหลังไว้ก่อน คดีมินนี่จึงถูกยกขึ้นมาแล้วก็จัดการ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนี่แหละ ข้าราชการน่าจะติดคุกอยู่ประมาณสัก1 ใน 3ท่านทั้งหลายครับ นี่คือความเน่าเฟะ และที่เน่าเฟะไปกว่านั้นนี่ก็ด่ากันขโมงโฉงเฉงก็ตำรวจนี่แหละครับ เพราะรัฐบาลรัฐประหารนี่ได้เขียนกฎหมายขึ้นมา แล้วรับปากว่าจะปฏิรูปตำรวจให้เสร็จภายใน1 ปีหลังประกาศ ใช้รัฐธรรมนูญปี 60 จนป่านนี้นะครับ ผ่านมาปี 67 แล้ว ยังปฏิรูปตำรวจไม่ได้เลย และมีแต่เรื่องเช้าโชว์ เรื่องเช้าโชว์ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแล้วครับ ก็รับสวย ก็ตำรวจมันชั่วไงครับ รับสวยจากธุรกิจพนันออนไลน์ ซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ระบบสวย ที่จ่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมากที่สุด อย่ามาปฏิเสธครับ อย่ามาออกคำสั่ง ว่าห้ามแถลงข่าวที่ ทำให้องค์กรกระทบ ก็เรื่องจริงมันปรากฏนี่ครับรับสวยกัน ไม่ใช่รับสวยเฉพาะ8 คนนะครับรับสวยกันทั้งหมดละทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าตอนนี้พยายามจำกัดความเสียหาย ถ้าไม่มีการแย่งตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัน เพราะว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันเนี่ยจะเกษียณอายุในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ นั่นคือวันที่30 กันยายน และอาวุโส ลำดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็อาวุโสลำดับหนึ่งเรื่อยมาละก็พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพาลนั่นแหละอาวุโสอันดับหนึ่ง ทีนี้อาวุโสอันดับหนึ่งนี่กว่าจะเกษียณนี่อีก7 ปี ปีนี้เพิ่งอายุ53กว่าจะเกษียณอายุราชการนี่7 ปี ถ้าไปนั่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไอ้ที่ต่อว่าจะขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสายที่เขาวางกันไว้นี่สายสอบสวนกลางมันก็แป๊กหมดสิครับ ขึ้นไม่ได้ไง ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ดีที่สุดก็คือ เมื่อมีคดีแล้วก็ต้องดำเนินคดี ต้องเอามีดเสียบหลังไว้ก่อน คดีมินนี่จึงถูกยกขึ้นมาแล้วก็จัดการแต่ผมบอกกับ พี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หรือสายของพลตำรวจเอกอื่นๆเนี่ย ถ้ากระทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกัน เหมือนที่มีการตอบโต้กันไปนะ รับส่วยกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่จ้องเล่นงานเฉพาะคนที่จะมีโอกาส ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไอ้คนอื่นไม่เล่นงาน นี่ไงคือความเน่าเฟะ ผมถึงบอกว่า ไอ้ตำรวจที่ดีในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อยู่ที่หน้ากรมครับอยู่ที่หน้าสำนักงาน รูปปั้น อุ้มเด็กอยู่นั่นแหละ ที่เขียนว่าผู้พิทักษ์ สันติราษฎร์ นั่นคือตำรวจดี เพราะระบบมันชั่วไงครับ ระบบตำรวจมันเลว มันจึงทำให้ข้าราชการตำรวจ ที่มีอุดมการณ์อุดมคติดีๆเนี่ย พอเข้าไปในระบบ มันก็ต้องชั่วกันไปหมดเพราะระบบมันชั่ว ในหนึ่งโรงพัก เขาก็จะมีพ่อบ้าน พ่อบ้านก็มีหน้าที่ไปเก็บเงินจากฝ่ายสืบสวนเก็บเงินจากฝ่ายสอบสวน เก็บเงินจากจราจร เอามาเป็นกองกลาง หลังจากนั้นก็แจกกันไปครับสายตรวจได้คนละเท่าไหร่สายตรวจมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่สายตรวจรถยนต์เท่าไหร่สายตรวจเดินเท้าเท่าไหร่ ฝ่ายสืบสวนได้เท่าไหร่ ฝ่ายสอบสวนได้เท่าไหร่ส่วนที่เหลือส่ง ให้ระดับผู้กำกับ ผู้กำกับก็รวบรวมส่งต่อ ระดับผู้บังคับการจากผู้บังคับการก็ส่งต่อระดับผู้บัญชาการ จากผู้บัญชาการก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนี่มันไม่ใช่ตำรวจครับ นี่มันโจร สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงกลายเป็นสำนักงานโจรแห่งชาติ ก็ระบบมันเป็นอย่างนี้ แล้วคนในประเทศนี้รู้ทุกคนนะครับว่า ตำรวจรับสินบน ตำรวจรับสวยซ่อง ตำรวจรับสวยการพนัน ตำรวจรับเคลียร์คดี ตำรวจรับ เป่าคดี ตำรวจรับ ธุรกิจที่สุ่มเสี่ยง 50-50 ที่จะผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย เช่น ธุรกิจขับบาร์ คาราโอเกะ เก็บหมดนะครับ ประเทศนี้มันจึงไม่เจริญไง ประเทศนี้มันจึงกลายเป็นประเทศที่ ปกครองด้วยระบบโจร เพราะมันไม่มีสำนักงานตำรวจมีแต่สำนักงานโจรแห่งชาติ ที่เราพยายามพร่ำพูดกันตลอด ต้องการให้มีการปฏิรูปตำรวจ ก็เพราะว่าระบบโจรแห่งชาติเนี่ย มันกัดกิน ประเทศนี้จน เหมือนปวก บ้านมันจะพังแล้ว พวกตำรวจ พวกข้าราชการชั่ว อย่างนี้โผล่ที่จังหวัด กาฬสินธุ์นี่ ข้าราชการครู ตัดไม้พยุง ที่โรงเรียนไปขายนี่ กำลังถูกดำเนินคดีกันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารหรือแม้กระทั่งการพลเรือนเนี่ยมันเละไปหมด ที่ผมบอกนะครับว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องทำลายไอ้สำนักงานโจรแห่งชาตินี้เสีย เพราะระบบนี้มันเป็นระบบโจร มันไม่ใช่ระบบตำรวจตำรวจไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เข้ามานั่งในสถานีนี่ก็ต้องเรียกมาล่ะครับนี่ผมจะเล่าให้ฟัง สมมุติว่า สถานีตำรวจภูธรกอไก่ ผู้กำกับใหม่ย้ายมา เขาก็จะเรียกขาใหญ่ ว่ามีอะไรบ้าง ที่ทำได้ มีเนื้อเถื่อนกี่เจ้า นี่พวกค้าเนื้อเถื่อนเนี่ย คือ เชือดวัว เชือดหมู โดยไม่ต้องไปเชือดที่โรงฆ่าสัตว์ มีเนื้อเถื่อนกี่เจ้า มีวัวกี่เจ้า มีหมูกี่เจ้า นี่เก็บนะครับ เขียงละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ไปเก็บมา มีบ่อนวิ่งเข้ามาเท่าไหร่ บ่อนวิ่ง7 วันเท่าไหร่วิ่ง15 วันเท่าไหร่วิ่ง3 วันเท่าไหร่ ใครขายหวย หมู่บ้านนี้เอเย่นขายหวยมี กี่ขาเอเย่นที่ตำบลนี้มี กี่เจ้าเก็บมา เอเย่นจ่าย10,000พวกวิ่งขายตามหมู่บ้านจ่าย 2,000 เก็บมามีกี่ขาเก็บมาถ้าให้ไม่ครบให้ไม่หมดถ้าจับได้ ดำเนินคดี ตรงไหนแต่งรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งไปเก็บมา ตรงไหน ขายยาบ้า ผู้ปล่อยตรงไหน หมาตำรวจมีใคร ไปเก็บมา ตรงไหนมีคาราโอเกะมีนักร้องมีคนสาวลาวไหม หรือว่ามีคนที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตไหม เสียงเป็นยังไงบ้าง ขายสุรา ขายบุหรี่ มีเอกสารจาก สัมปสามิตไหม ไปขอถูกต้องไหมนี่แหละครับไปเก็บเขาหมดเลย ถ้ามันมีเอกสารถูกต้องใช่ไหม ไปตรวจมันทุกคืน ไปตรวจทุกคืนแล้วลูกค้าไหนจะไปกินนะ นี่มันโจรชัดๆมานั่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจ แล้วก็วาดหวังทั้งหมดว่าจะต้องทำรายได้เท่านั้นเท่านี้เพราะตัวเองเสียเงินมานี่ครับ 3 5 7แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว3 5 7 3ก็คือ3ล้าน5ล้าน7ล้าน โรงพักดีๆ มีอบายมุขเยอะๆก็7ล้าน โรงพักไม่ดีมากสักเท่าไหร่แต่มีอบายมุขพอที่จะไถได้เนี่ยก็5ล้าน ส่วนไอ้โรงพักบ้านนอกก็3ล้าน ต้องไปหาเก็บเอา ให้เปิดบ่อนตีไก่ให้เปิดบ่อนวิ่งให้เปิดบ่อนไฮโล เรียกมา ใช้พื้นที่ละเปิดบ่อนไฮโล3วันเก็บ3วันเก็บวันที่4เลิกวันที่5มาใหม่ ทำกันอย่างนี้ครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ3 5 7มีแต่5 7 10 5ล้าน7ล้าน10ล้าน นี่เราจะปล่อยให้ประเทศนี้กลายเป็นรัฐโจรแบบนี้เลย อย่าไปพึ่งหวังนะไอ้นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐาทวีสิน เพราะว่านายเศรษฐาทวีสินนี่เพิ่งรู้ ว่าเวลาคนนั่งแท็กซี่ จอดรถติดกลางถนนมิเตอร์มันขึ้นไปเรื่อยๆนายเศรษฐาทวีสินเพิ่งรู้ ว่านั่งรถแท็กซี่แล้ว รถแท็กซี่ติดอยู่ กลางถนนเพราะการจราจรติดขัดแล้ว เงินจากมิเตอร์มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนายกรัฐมนตรีมีความชาญฉลาดเพียงแค่นี้เหรอ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ไงคนมาเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นอย่าไปพึ่งหวังไอ้นายกรัฐมนตรี ที่ไม่มีความรอบรู้อะไรเลยอย่างนี้ครับปล่อยมันไป ไอ้นายกรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ยเสียเวลาดังนั้นมันถึงเวลาที่ประชาชนจะต้องมาตั้งหลัก เราจะปล่อยให้ระบบประเทศนี้เป็นระบบ รัฐโจรอย่างนี้เหรอ ทำไมเราต้องมาทนกับเรื่องอย่างนี้ครับ เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขนี่ผมอยากจะให้พรรคการเมืองสักพรรคเนี่ย เสนอการปฏิรูปตำรวจอย่างแท้จริง อย่าไปหลงประเด็นครับ อย่าไปหลงประเด็นว่าจะต้องปฏิรูปงานสอบสวนเพราะงานสอบสวนขาดคนไม่มีคน มันเรื่องปลายเหตุ เรื่องจริงๆมันต้องเอานิสัยโจรออกจากตำรวจหรือเอาตำรวจที่เป็นโจรเนี่ยหรือพวกโจรที่มาเป็นตำรวจนี่ออกไปจากการเป็นตำรวจ มันต้องทำอย่างนั้น และวิธีการที่จะจัดการกับพวกตำรวจโจรเนี่ยหรือโจรที่มาเป็นตำรวจก็คือให้อำนาจของประชาชนไปจัดการ ที่ผมเสนอผมพร่ำบอกมาตลอดนะครับ มีอำนาจสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำเลยก็คือยกเลิก โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ยุบทิ้ง ไอ้โรงเรียนที่มีวัฒนธรรมสอนกันแบบโจร ยุบทิ้งครับ ประเทศอื่นเขาไม่มีนะ ที่ไปสอบแล้วเป็น ร้อยเอก ร้อยตรีจบมาแล้วเป็นร้อยตรีแล้วส่งไปดำเนินการ ควบคุมบังคับบัญชาจ่าดาบทั้งหลายแหละไม่มีนะครับประเทศอื่นเขาไม่มีระบบอย่างนี้ ระบบอย่างนี้มันเป็นรัฐ ที่ เขาเรียกว่ารัฐอำนาจนิยม พอเป็นรัฐอำนาจนิยมแล้วกลายเป็นว่าอำนาจนิยมนั้นเป็นอำนาจของโจร ไอ้มาใหม่ก็สั่งให้ปล้นให้สั่งให้รีดสั่งให้ไถ เพราะต้องการเงินไปซื้อตำแหน่ง จากโรงพักไม่เกรดไม่ดีเกรด F ก็จะการเป็นเกรด C จากเกรด C ก็อยากเป็น B จากเป็น B ก็อยากเป็นโรงพักเกรด A ไงก็ซื้อไงซื้อตำแหน่งซื้อตำแหน่ง มันคือความเลวร้าย ดังนั้นมันถึงเวลาที่จะต้องหนึ่งยกเลิก โรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยยกเลิกทิ้งได้แล้วครับ คนที่จะมาเป็นนายตำรวจมันต้องคัด จากพลตำรวจ ได้มาเป็นจ่า จากจ่ามาเป็นนายดาบจากนายดาบก็พยายามได้รับการยอมรับแล้วค่อย เข้าไปเรียนโรงเรียนนายตำรวจสัญญาบัตร ระบบที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนั้นครับ ไม่มีหรอกที่จะไปสอบแล้วไปเรียนเป็นนักเรียนนายร้อยจบออกมาแล้วเป็นผู้บังคับบัญชาเขาเลย มีประเทศนี้แหละครับที่มันห่วยแตกอยู่ตอนนี้ นอกจากยุบโรงเรียนนายร้อยตำรวจทิ้งแล้วนี่มีอำนาจเมื่อไหร่ยุบสำนักงานตำรวจแห่งชาติทิ้ง ผมพูดแล้วพูดอีกเรื่องนี้และผมเชื่อว่าจะต้องมีพรรคการเมืองสักพรรค และพรรคไหนที่เอานโยบายนี้ไปทำพี่น้องประชาชนเลือกเลย นี่ก็จะผลักดันให้พรรคฝ่ายค้านรับไป ทำไมต้องยุบสำนักงานตำรวจแห่งชาติทิ้งครับเพราะไม่มีประโยชน์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีประโยชน์เลย เพราะระบบมันเละ มันเน่า ระบบมันเป็นระบบโจรระบบจิ้มกล้อง ระดับล่าง รีดไถเก็บสวย เอาเงินเถื่อน ไปให้ระดับบนระดับบนส่งต่อส่งต่อส่งต่อ มันเป็นห่วงโซ่อาหารของโจร ไม่ใช่ห่วงโซ่อาหารปกตินะครับ ห่วงโซ่อาหารของโจร ให้ข้าราชการระดับ พลตำรวจนายสิบจ่านายดาบไปเก็บมาสวยเนี่ยมาส่งให้นายร้อยนายร้อยส่งต่อให้นายพันนายพันส่งต่อให้นายพลนายพลส่งต่อให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุด นี่มันห่วงโซ่อาหารของโจร เรายังจะปล่อยให้ห่วงโซ่อาหารของโจรมันดำเนินไปเหรอครับ